ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์ความเพียรนะครับผมของพระกิ่งไพรีพินาศนะครับ ครั้งที่ห้าสิบเก้าวันที่ยี่สิบแปดเดือนหกในสราวินลำดับที่หนึ่งศูนย์สองนะครับ บัดนี้วันที่ยี่สิบแปดเดือนหกเป็นครั้งที่ห้าสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านาย Sarawin Kasinlerd บวรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่งกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สองบูชาพระเพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุริรังปรินิพุโตคุเนหิทรามาโนธานิปารามิหิจทิสติยวชิวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุเชมิรัตตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินาสามชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตลาคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมกถังสักเคกาเมจารุเปคิริสิขารัตเตจันติเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตาลุวนาคหเนเคหาวตุมิเคเตภูมาเจนตุเทวาชลาทลาวิสเมยะขคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสารโวเมสุนันตุธัมมัสสนกโลอายัมปทันตาธัมมัสสนกโลอายัมปทันตาธัมมัสสนกโลอายัมปทันตา สี่ปุพพภาคณมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าไตรสรณคมมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจนะโสติเมโหตุสัพพทา เจติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมตนะภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมตนะภูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังติรัตนัตตยวหังสมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญายุตะคุณโยสัพพวัตตังอสุมิตยมหิปิตเทวะยถาติทันเถเอกังวินาตทิตเลสามาสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจปาตุภูตัง คัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสัทถังวิหิปันทิตชาเนหิวิชญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปะลัพพนิยังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณากยตายนามิหิเยวะ ชนะตายะสวิสุตตัมปิสมุตปัสสตังนะมสีสุทัปปสาททานังปุญญธิกานามาสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปามุจานะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุอารปารมังอภิปูชนยังนิพพานัสสิกิริยายุปานิสายถังสมากิเลมาสาระโสทะนัสสิทธิยาจะสารุหิอัตตกุสะเลหุปเสวนิยังปนิหิจปิสารนังคัมมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะรัตตินเทวังคณเนสุนัมสสะมานา อุเชมาจาปิสสตังสุปันสนจิตตาสถานุปาริจริยาสถารตาจะปุญญาตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตชนะตัสสะจะสถาปิสวัติโหนตุโยยถาธรรมวินัยมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสยะจะยะยะยัมปิโหนตุวัตถุติเยปริจิโตสุปัสสาทการโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามังวพุทโธวิวิสุขโตวิมุตโตมนัสสปาสาวินิโมยยันโตปะเปสีเคมังชนะตังวินยังพุทธังวรตังศิรสานามามิโลกัสสานาทันจะวินยกันจะตเตยสาเตเชยสิทธิโหนตุสัพพันตรยาจวินสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตสะสถุทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทระสาธารีสตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรตังศิรสานามามิ โมหปทารังอุปสันตถาหังสันตยสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรยาจวิสาเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิจิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีลทิฏฐิงสันตยสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรยาจวิสาเมนตุ กานโมการอัตคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิธานโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยรัสสะรัตนัตยสะสาธุกังนะโมโอมกาติตสะตสะวัตถุตยสปินะโมการปภาเวนะวิคชันโตอุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสวัตถิโหตุสัพพทานะโมการสะเตชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสถิงมจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจลกหาตุหิเทวตายิภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติ กัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสันทิงมจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจลกหาตุหิเทวตายิภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะยานุนัมมยัมปิยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันเกปเจกคาถาปเสยมติอัตโขตาเทวตาเสทาปีนามะภรวาปุริโสสมิจิตังวาปะหังสัมพังสารยะปสาริตังวาปะหัง สมิชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสยอิมังคาถกบาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมยังทกิตาเยวะอัปปราเชสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกปอิมังคถังภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวเนตานิคังเหตวา อิทริยานิลคันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคัง อินทคีลังโอหจามเนชาเตจนันติสุถาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังขนังอภาสิเยกจิพุทธังสนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมันสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุวติตมัฏฐานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุง เสธาปิไมหังเอตหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสธาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายังนามานิไตสิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนันทาสาธุกังนัมสสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจาสิโลกามนุกัสสามิยตภูมาตสสิตาเยสิตาคิริกปรังบหิตตาสมาหิตาสมุปุทูสิหาวสันลีนาโลมหังสพิสัมพุโน อุตตมานัสสาสุทาวิปัสสนมานาวิลาปิญโยปัญญสเตยตวาวเนกาเปรวัตเวตโตอมริยสถาสาวเกสาสเนนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาถาภิกขโวเตจะอัตบามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาโตละหุยานังอมนุสนทัสนังอปเกสตะมัทขุงทิสหัสสังรัสตลิงสตังเอเกสาสนังอมนุสนมัทสุงอปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุตาอาหุงตัญญสัพพังอภิญญะ วะขิตวนะจักขุมาตโตอมริสถาสาวเกสาสเนนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาถาภิกขโวเยวหังกิติสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยคาภูมากาปสวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานาตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามติงวนังอิเจเตโสระสหัสสายขานันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามติงวนัง กุมพิโลรชไคโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยคนังปิลุปาสติกุมพิโลรชไคโกโสปาคาสามติงวนังปุริมัญญาทิสังราชาทัตตโถปสาสติขันธพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะพหโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอุตโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามติงวนังทักขินัญจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะพหโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอุตโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามติงวนัง ปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะพหโว อินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสติโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุนโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมปติงวนังปุริมะที่สังทาราโถทคินะนะวิรุณโกปชิมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาทันทรามานาอนุสุวเนกับปริวัติเวทัสสังมยาวิโนทัสสาอคุยนิกาสธามายกุเนนถุ เวเกนถุวิภูจะวิปุโตสหจันทโนกามเสโถจะยินุคันถุนิคันถุจะปนโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิอิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัฒสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหาราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสัมติงวนัง อัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตาชกากรรมรัสตละอาคูปยคาสหายติพิยมุนาทัตตถาจะอาคูนาคายสเสโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนะคะราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักคูวิหารสเตวนมัชฌปตาจิตาสุปนาอิติเจสานามังอัพพยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปยันตานาคาสุปันนาสนามังสุพุทธังชิตาวชิหาเทนะ สัมมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวกสาเวปจิติสิติติจะปหาโทนมจีสหาสตัญจะปริปตานังสเพโรจนามกาสนังตวาพลิงเสนังละหุปทามุปาขมุงสมโยธานิพลันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมุจยสสาสหเมตตากรุณากายกา อาคูเทวายสัสสิโนเอทัสเสเตทัสสากายาสเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสาลีจะอัสมายทเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสโกปะคาปุรินโททัสเสเตทัสสากายาสเพนานตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลามขีสิขาลิวะอริกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาขิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหารักชามิสกาจะยสัสสิโนทะยังอาคาปชุนโนโยติสาอภิวสติทัสเสเตทัสสากายสเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากตกาจะยสัสสิโนสัมพิจกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะระติโนอาคูถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัพเพเตเทวนิกายาสัพเพนะตะวนิโนอินามันเวนะอาคันจุงเยจันเยสริสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินามนาสวังทักเขโมคัตตารังนาคังจันทวะสิตาติตังสุภมาปรมโตจปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจัสโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพมโลกนังมหามาทิติตติอุปมโนชุติมันโตพิสมากโยยสัตติโส เทเสถาอิสราอาหูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมารเสนาอภิกามิปันสกานัสสะมันทยังเอถะคณถะพันธะลาเคนะพันธมัตถุโวสมตตาปริวาเลถะมาโวมุจิตากุจินัง อิติตถะมหาเสโนกันเสนังอเปสยิปานินาตละภาจสรังกตวนะเพระวังยถาปุสโกเมโคธนยันโตสวิตโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญญสัพพังอภิญญะอวคิตนะจักขุมาตโตอมริสถาสาวเกสาสเนนะเต มาเสนาอภิคันตาเตวิชาถาภิกขโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตราเกหิปกามุงในสังลมปินิชยงสัพเพวิธิสังคมาพยาติตายสัสสิโนมุนติสหาคุเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ เวทมังคลสุตตังอเสวนาจะภารานังปฏิตนันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวโสจะปุเพจะกตปุญญตาอัตสมาปริหิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มตาปิตุปทานังพุทธรัสสะสังฆโหอนากุราจกรรมตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกัญจะสังฆโหอนวัชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมเอปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากเรนธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะสวัจจสตาสมยานันจะทัสนังกเรนธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมะจริยัญจะริยสัจจนะทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสัสโลกธรรมมิหิจิตตังยสะนกังปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตนะสัมพัทธมปราชิตาสัมพัทธโสถิงคันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ที่สองรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาหูรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิสถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสทีโหนตุขะยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชคาสยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสทีโหนตุ ยังพุทธเศรษโถปริวันยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสทีโหนตุเยปุคลาอารัสตังปัสสัทธาเอตตาลิเอตาลิยุคานิโหนติเตชะกินยาสุขตสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสทีโหนตุ เยสุปยุตตามรสาธาเนนะนิกานิโมโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิคหะรัฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสทีโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิตระเจจิตายติเกพอสมิงเตคินะพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติยิทิรายยัมปติโปอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสทีโหนตุ ที่สามธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสโยยาจยังอิตราปชาอัตทันตสะโปสสะนิจังสัญญตจานิโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารุปัสสะชันตุโน สิบสี่เกสุปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปะระยะมาอิติกิรยะมาปิตกสัมปทานินะมาตกหิตุมานยคหินะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาพพรุปตยะมาสมโนโนครุยถาตุเมเหตนาวชเนถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาเวนยุคลหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินา อหิตยะทุขยะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปชะเหยถะยถาตุมเหมาอัตนาวชเนยถาอิเมธรรมาอกุศลา อิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตยะสุขยะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมมัชฌะวิหารยถาติ สิบห้าอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวตะมัปปมายุงชลูปานิตสะนัสสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามโนปุญญานิกยิรถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวตะมัปปมายังชลูปานิตสะนัสสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามโนโลกามิสังปัจเหสันติเปโขโยทกายนะสังยโมวายะอุทเตสา ตังตสะเปตสะสุขายะโหติยังเชื่อมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคจติธรรมจารีสเพสังขาราทุกอนิจจติ ยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินติทุกเขสัมมังโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินติทุกเขสัมมังโควิสุทธิยาสเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินติทุกเขสัมมังโควิสุทธิยา สิบหกอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญาไปหาวีตังคณยะอปันนกังพระหุเวสานังยันติปปตานิวนานิจะอารามคุจยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสานังเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสมันปัญญาปัสสติทุกขังทุกขาสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยอัทังคิกังทุกขูปสามคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสารมุตตมังเอตังสารมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ เกียรติพัทเทรัตตคาถา อติตังนันวาขมยะนาปฏิกังเขนะคตัง บุคคลใดไม่คำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งมาไม่ถึงยะทัญญาบาหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงบรรจุปนัญจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานันโนบุเย บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันตินะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอาจิมเนมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลที่มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดพิณหะปัจจเวคณปาฐะชราธรรมโมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมปีหิมนาเปหินาโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพระภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายปวงกัมมสโกหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัญญาณังวาปะปะกังวาตัสทายโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะนำผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินังปัญจเวคิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด เก้าเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอโตตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติทิยาทังทัตุสถายะสีลังลักขันตุสัมปทาภาวนาพิตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลังอาหันตนันเตชนะลักขังพนามิสัพพโส สิเทวตาปัจจนะคาถาอันธรรมยังปัจจนะคาถโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีรูเปคะเรโพธิคะเรเตหิงตหิงตาธรรมทานเนนาพรตุปุจิตาโสเถงกรุณหวิหารมันทะเล เทราจมัชชานวกาจัพิโคสรามิกาธนปฏิอุบาสกาคามาจเทสานิคามาจอิสราสัพพนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสนชาตาอัทโวปาดิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ภาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะอัทยะจะหิตยะจะอัมเหรคตุสัทธโมสพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดสัพพะปฏินะคาถา อันธรรมยังปฏินะคานโยพนามาเซ บุญญสิทธานิกตสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจภากิโนโหนตุสตานันตาปมานกาเยปิยะคุณวันตาจะไมหังมตาปิตาโยทิฏฐายิเมจายทิฏฐาวะอัญเยมัชตเวริโนเตสตาติทันติ โลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปเจกจตุโวกลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสเปสตาสทาโหนตุอาเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจัปปปนตุเตสสาสิจตังสุภา ขอสังหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลางและไม่เป็นกลางต้องอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ต้องสัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดสัตว์ใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเจ้าทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอของหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรมขอทเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอนุโมทนาให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารต่อจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าเจ้าทั้งหลายเกิดการสวดมนต์เจริญภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จากส่วนผู้มีจิตศรัทธาและสวดมนต์เจริญภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทศสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญเจริญด้วยพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยเทอญ